สวัสดีค่ะ มีข่าวประกาศจากทางคริสตจักรนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่ระบาดจนทำให้ทางคริสตจักรไม่สามารถที่จะเปิดการนมัสการได้เป็นระยะเวลา สอง เดือนกว่าๆนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่สมาชิกคริสตจักรนะคะ ไม่มีผู้ใดที่จะติดโควิดเลย และขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่สถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะ ได้ดีมากขึ้นแล้ว จนทำให้ทางคริสตจักรนะคะ สามารถจะเปิดการนมัสการได้แล้ว โดยจะเปิดการนมัสการเริ่มขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เดือนมิถุนายนนี้ ขอเชิญพี่น้องที่จะมาเข้าร่วมนะคะ แต่อย่างไรก็ดีขอให้พี่น้องที่จะมีความระมัดระวังตัวเอง แล้วก็ทำตามมาตรการของรัฐบาลอย่างเข้มงวดค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ การนมัสการนะคะ จะเปิดในเฉพาะวันอาทิตย์สำหรับกลุ่มเซลล์หรือประชุมอธิษฐานนะคะ ก็ยังจะคงใช้ในช่องทางออนไลน์ คือแอปพลิเคชัน Zoom อยู่นะคะ เรื่องที่สองค่ะ เนื่องจากที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะคะ ทางคริสตจักรจึงเปิดนมัสการเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกคือเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงสี่สิบห้า เป็นของช่วงภาษาจีน และช่วงที่สองนะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้า ถึงเที่ยงครึ่ง เป็นของภาษาไทยค่ะ รบกวนขอให้พี่น้องนะคะที่จะมาตรงเวลาไม่มาเช้าหรือไม่มาสายเกินไปนะคะ เรื่องที่สามนะคะ รบกวนขอให้พี่น้องทุกคนที่จะนั่งเก้าอี้ตามที่ทางคริสตจักรได้จัดเตรียมไว้นะคะ ไม่เลื่อนเก้าอี้ และขอให้พี่น้องทุกคนที่จะพยายามอย่าสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวกันถ้าไม่จำเป็นนะคะ เรื่องที่สี่ค่ะ ก่อนที่พี่น้องจะเข้ามาทางคริสตจักรนะคะ รบกวนขอพี่น้องทุกคนที่จะสวมหน้ากากอนามัย และเมื่อเข้ามาแล้วทางคริสตจักรจะมีจุดคัดกรองในการตรวจวัดไข้ แล้วก็ให้พี่น้องที่จะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ เรื่องที่ห้านะคะ ขอให้พี่น้องที่จะเตรียมน้ำดื่มของตนเองมาเองค่ะ เรื่องที่หกนะคะ การนมัสการของเด็กละวีก็ยังคงเป็นการนมัสการผ่านออนไลน์อยู่ แต่ว่าหากพี่น้องนะคะนำเด็กๆมาทางคริสตจักรนะคะ ก็จะมีสถานที่สำหรับเด็กละวี ซึ่งจะอยู่ทางชั้นสองของทางคริสตจักรค่ะ เรื่องที่เจ็ดนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ ทางคริสตจักรจะมีพิธีมหาสนิทด้วยนะคะ เรื่องที่แปดเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่จะมาเข้าร่วมการนมัสการของทางคริสตจักรนะคะ ท่านจะต้องยอมรับกฎระเบียบของทางคริสตจักรและทางกรมสาธารณสุขที่ได้บังคับไว้ คือหากมีคนติดเชื้อระหว่างการมาเข้าร่วมการนมัสการนะคะ ท่านจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันเพื่อสังเกตอาการของตนเอง หากพี่น้องกลัวหรือไม่สบายใจและไม่สามารถที่จะไม่สะดวกในการมาเข้าร่วมนมัสการที่โบสถ์นะคะ ก็สามารถที่จะรับชมและนมัสการผ่านช่องทาง YouTube ได้เหมือนเดิมค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Okay. Yeah.